ถึงจุดหมาย วันแรก วัดดงกระชู ก็จุดที่เราจะพักค่ำคืนแรก มี ญาติโยมมารอ รับ ต้อนรับ
มาแบบสุภาพ ยืนบ่ได้
สาธุ ยืนก็ได้ตามถนัดเลย
บ่แม่นผู้ขากำมื่นขนาดตีนนี่
สาธุสาธุ
โอ้ยจะเป็นเก่งเนาะ
เดี๋ยวนำคนไปมาเอาหมากไป
เอาให้ทุกคนเนี่ย
แน่เพิ่นว่า
เขาฝากไว้นี่
บ่เห็น
นะ หลวงพี่
สาธุ
แตกบ่นี่
สาธุ
ผู้ขายางนำบ่ได้
หมดมืออยู่บ่
เอาไปพากันเลยสาธุ ต้อนรับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ มา
นึกว่าใคร
ไม่เป็นไรอ่ะน่าได้บุญเหมือนกัน
สาธุ
นี่เอาไปใส่หลวงพ่อ
โอ้หลวงพ่อสาธุขอให้ผมรวยอีก100
สาธุ
ล้านพันล้าน
สาธุร่ำรวย รวยยิ่งยิ่งขึ้นไป สาธุสาธุ
เบิดเลยนะ
สาธุอายุวัณโณสุขังพลังเด้อสาธุ มาถึงวัดดงกระชูแล้ว ที่พักค่ำคืนนี้ เส้นทางสายธรรม จากถ้ำไทรทอง สำนักสงฆ์ถ้ำไทรทองถึงอุทยานธรรม อุทยาน ธรรม ดงยางนะ อุทยาน ธรรมดงยาง เราจะมากราบพระก่อน ในลานธรรม ลานสถานลานธรรม สถานลานธรรมวัดดงกระชูของเรา แม่ครูบาอาจารย์ ถึงจุดหมาย โดยสวัสดิภาพ ในวันแรกที่เราเดิน กราบพระก่อนครับผมขออนุโมทนาสาธุสาธุ